สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรมรูทเครื่องนะครับ นะครับโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ โปรแกรมนี้ สายฟ้าแลบใน มันชื่อโปรแกรมว่าโปรแกรม King Root Version 3.4.7 นะครับ ของiris 700นะครับ รุ่นลาวานั่นเองนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ รุ่น เอ้ยไม่ใช่นะครับ ผิดขออภัยนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับเวอร์ชัน Android 442 มันต้องใช้King Root เวอร์ชัน 3.47 นะครับ นี่ KitKat นะครับเวอร์ชัน KitKat กดค้างเข้าไปได้ ถ้าใครมีรุ่นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ปั๊บไปโหลดกันเลย แต่ว่าอันนี้ต้องโหลดใน 4share เท่านั้นนะครับ 4share นี่เราเข้าไปใน 4share เสร็จแล้ว แล้วก็พิมพ์ว่า King Root นะครับ นี่อย่างนี้ King Root ที่เป็นสายฟ้าแลบนี่นะครับผม King Root K I N G R O O T นะครับ พอเราเสร็จ เราเข้าไป ที่ เราโหลดมานะครับ เราก็กดติดตั้ง ปั๊บเราก็จะได้โปรแกรมอย่างนี้มา กดเข้าไปเลย แล้วเรากดอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บ แล้วมันก็กดแล้วมันก็จะเป็นติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ติ๊กถูก แต่ว่า มันเครื่องมันจะดับไปประมาณสัก กี่รอบก็ไม่รู้ครับแต่ว่าไม่ถึง 5-6 รอบหรอกครับ แป๊บเดียวบางทีก็ 2-3 รอบ แล้วก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ เราก็ใช้กับโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ โปรแกรมนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ